สาว เข้มนะ เห็นไหมมันเข้มแบบเออ เห็นเลยว่ามันเข้มอ่ะ อันนี้อันนี้ทาแล้วหรือยังแน็กว่าใครที่ชอบงานธรรมชาติอ่ะ น่าจะชอบรองพื้นอันนี้เลยนะ คืองานผิวสวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มากันกับคลิปลองของเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาลองรองพื้นที่ส่วนตัวของแน็กเองนะคะ ไม่เคยลองของแบรนด์นี้มาก่อนเลย เพราะอะไรเอ่ย สารภาพตามตรงเลยนะคะ ว่าแน็กก็เคยไปเล่นๆของเขาบ้างแล้วนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ Number Seven นะ มีขายที่ Boots นะคะแน็กก็เคยแบบว่าไปลองปาดแป้งปาดรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยแบบสมัยก่อนนะ แล้วรู้สึกว่าสีเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่เข้ากับผิวแน็กเลย คือส่วนใหญ่สีที่เขานำเข้ามาจะเป็นโทนเย็นนะคะ ซึ่งแน็กอะผิวโทนร้อนแล้วเราก็ชอบโทนเหลืองมาก แล้วตอนนั้นมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมจนล่าสุดเราก็บังเอิญไปเดินร้านเล่นๆกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไปลองมาแล้ว เฮ้ยสีน่าสนใจมาก เพราะว่าหนึ่งเลยเข้มนะคะ แล้วก็สองค่อนข้างที่จะออกโทนเหลืองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ราคาของเขาเนี่ย ราคาเต็มๆอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็แน็กเนี่ยไปแอบสั่งออนไลน์มานะจ๊ะ ซึ่งก็จะมีโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น ราคาดีมากนะคะ ก็เลยตามมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวนี้ค่ะ รองพื้นของ Number Seven ชื่อรุ่นว่า Stay Perfect Foundation นะจ๊ะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้ของเขาจะมี เจ็ด สีด้วยกันนะคะ แน็กก็ตามมาเป็นสี Deeply Honey ซึ่งเป็นสีที่เข้มที่สุดของเขาแล้ว จริงๆเนี่ยสีนี้เนี่ย ตอนที่แน็กสวอตที่หลังแขนน่ะ แน็กรู้สึกว่ามันแอบเข้มกว่าผิวแน็กไปนิดนึงด้วยนะ แต่ว่าอีกสีหนึ่งที่มันเป็นสีรองลงมา มันก็ดูแบบเป็นสีที่โดดเกินไป แล้วก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เนี่ย ก็เลยตัดสินใจตามมาเป็นสีนี้นะคะ มา เดี๋ยวเราไปลองมาพร้อมกันเลยดีกว่าว่าใช้แล้วจะ work ไหม ดูขวดด้านในกันครับผม นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นขวดแก้วแบบนี้นะคะ ซื้อเป็นฝาปั๊ม สีเป็นไงแม่ อืม สีคือตอนเท่าที่ลองนะ ตอนนั้นอะรู้สึกว่าประทับใจเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองกันจริงๆที่หน้า นี่อ่ะ ให้ดูเนื้อกันแบบเบื้องต้นก่อนนะคะ โอ้ยอันนี้จะมีสี <laughs> ลิปสติกที่แน็กปาดไว้เล่นๆก่อนอันนี้ด้วยนะ นี่เธอ เธอมันเข้มแล้ว แล้วมันก็แบบออก undertone เหลืองแบบเหลืองเลยนะคะ อันนี้ สาว เข้มนะ เห็นไหมมันเข้มแบบเออ เห็นเลยว่ามันเข้มอ่ะ ส่วนความเข้มของรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ติดทนยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถามว่าเราจะทดสอบถึงขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ช่วยเบลอริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนนะคะเกลี่ยง่ายดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็มีค่ากันแดดให้ด้วยนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะ ส่วนการปกปิดเนี่ยเขาบอกว่าปกปิดระดับกลางๆนะ โอเค อ่ะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลองกันเลยดีกว่าที่หน้า เดี๋ยวฝั่งนี้นะแน็กจะลงเลยใช้นิ้วมือเลยค่ะ อ่ะ หนึ่งปั๊ม ก็น่าจะเยอะไป เดี๋ยวขอ อ่ะ แบ่งมาตรงนี้นิดนึง แล้วใช้นิ้วเกลี่ย เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบานะ แล้วก็เกลี่ยง่ายเลยค่ะ การปกปิดนี่เอาเบื้องต้นแบบว่า layer เดียวรอบแรกนะแน็กให้ light นะคะ ให้ light coverage นะ ยังไม่ได้ถึงกลางๆอ่ะ อันนี้อันนี้ทาแล้วหรือยัง เฮ้ยแล้วสีแบบแก สาวผิวแทน สาวผิวเข้มเตรียมจดแล้วนะ อ่ะหน้าผากค่ะ เห็นไหมเนื้อของเขาเนี่ยมันค่อนข้างบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายเลยนะคะ ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะหนักผิวหน้านะ ส่วนรอยสิวตรงนี้เดี๋ยวบิวเพิ่มให้อีกสัก layer หนึ่งโดยที่เราจะใช้นิ้ว tap tap เอานะคะ ฉะนั้นการปกปิดนะให้ light to medium แล้วกันมันก็ยังพอที่จะโอเคบิวเพิ่มได้ แต่อาจจะไม่ได้หายไปเลยแบบ full coverage นะคะ แต่งานผิวตอนนี้ ธรรมชาติมาก เหมือนไม่ได้ทารองพื้นเลยอะแต่ว่าผิวมันก็ดูแบบเออสม่ำเสมอดูเนียนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะลงโดยใช้พัฟ cushion จ้า ก็เดี๋ยวเราจะลงด้วยวิธีการตบๆๆนะคะ เพื่อเพิ่มแบบว่าให้มันดูแน่นยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อืม ไม่นึกว่ามันเหมาะกับการลงโดยใช้พัฟ cushion นะเนี่ย เท่าที่สังเกตนะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เซ็ตตัวเป็น matte นะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เคลมด้วยนะคะ ว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte อะฉะนั้นมันเนี่ยก็จะยังคงทิ้ง ความเล่นแสงแบบนี้เลย คือมันจะไม่ได้เซ็ตตัวดูเป็นแป้งนะ เห็นไหมตรงนี้คือหน้าเข้ม หน้าเข้มมาเธอ เห็นไหมว่าสีรองพื้นมันเข้มกว่าผิวแน็กอะวันนี้ต้องยอมแบบว่าหน้าจมนิดนึง แต่คือเราก็อยากลองสีให้เพื่อนๆดูจริงๆอะเผื่อว่าเป็น choice คนที่ผิวเข้มกว่าแน็กอีกนะคะ ประมาณเฉดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตรงหน้าผากเนี่ยนะจะมีรอยสิวปะปลายอ่ะมันคือมันจะไม่ได้เป็นแบบเห็นชัดต้องจะมีจ้ำๆเล็กน้อย ฉะนั้นเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง บิวเพิ่มนิดนึง แต่เอาตามตรงนะแน็กไม่ค่อยมั่นใจกับคำเคลมของเขาเลยที่บอกว่าติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่า <laughs> มันเป็นรองพื้นจากโซนยุโรป ซึ่ง เขาจะเข้าใจภูมิอากาศประเทศเราไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้มาเจอการทดสอบกัน จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่า hardcore เลยมากนะ เพียงว่าเนี่ยเป็นคนที่หน้ามัน hardcore เฉยๆนะคะ <laughs> ก็มาดูกันว่ารองพื้นนี้จะรอดไหมกับอากาศเดือนเมษาบ้านเราและผิวหน้าดิฉันที่มันมาก โอเค เอาเบื้องต้นเรามาดูงานผิวกันก่อนนะคะ แน็กว่าใครที่ชอบงานธรรมชาติอะน่าจะชอบรองพื้นอันนี้เลยนะ คืองานผิวสวยมาก แล้วก็ดูไม่โบกหนาเลยนะคะ ดูเหมือนแบบไม่ได้ลงรองพื้นหนาๆมา ฉ่ำสวยเออเลิศ โอเคค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมกับทิศทางแดดจ้า <laughs> แบบขจบมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เนาะหน้าร้อนนะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะคะ ส่วนกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ทำอะไรที่มันหนักหน่วงมากเนื่องจากแน็กเป็นประจำเดือนนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่สองแล้วมันก็จะเป็นเยอะ แล้วก็เป็นหนักจริงๆแอบหน่วงท้องด้วยนะวันนี้แบบงอแงมากว่าจะถ่ายคลิปดีหรือไม่ถ่ายดี แต่ว่านัดเพื่อนไปทานข้าวค่ะไหนๆก็จะไปข้างนอกแล้วเออก็แต่งหน้าหน่อยสวยหน่อยไหนๆก็ได้แต่งหน้าแล้วอ่ะถ่ายคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย บังคับตัวเองมาถ่ายคลิปนะคะเอออาจจะไม่ได้มีกิจกรรมที่มันแบบว่าหนักหน่วงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของอากาศเนี่ยอันนี้ confirm เลยว่าวันเนี้ยร้อน <laughs> ร้อนมาก โอเคก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ กับข้าวกับข้าวกับพบกับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้า มีอยู่แค่สามอย่างเพราะว่ามากินกันแค่สามคน ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อร่อย ทุกคนใครที่มาพัทยาอยากให้มาลองร้านนี้นะคะ หนองสมอ อร่อย แต่ทุกครั้งที่กูพูดร้านเนี้ยกับเพื่อนอะเพื่อนก็จะตามด้วยหนองสมอเทเสมอมึง อันนี้กุ้งมะขาม
กูก็โหลด แอปมันมาใช่ไหม
อืม
แล้วแอปมันหลายต่อมาก
อืมอันนี้อร่อยมาก
แพงจริง
มึงขาเปียก
ครับเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เหงื่อ
อ๋อ
ดูดิ ขาเปียกอะ มากินของหวานกันต่อนะคะ เป็นร้านที่อยู่ติดกันเลย เพราะว่าเขาบอกว่าร้านที่เราไปกินเมื่อกี้เป็นร้านคุณแม่ ส่วนอันนี้เป็นร้านคุณลูก คุณลูกทำเป็นของหวาน กับเพื่อนๆ นั่งแข็งแบบแข็ง ตื่นกล้องสุด เป็นเหมือนไอเนี่ยเคยดูว่าที่เป็นคุณโฉมอ่ะ คุณคุณโฉม คุณโฉมที่กลัวกล้อง โอ้ my god อุ้ยสวยนะ คือว่า
เขาทำมันเสร็จ
นานเพราะว่าเขามัวแต่ตกแต่งให้เราแน่เลย
ใช่กว่าเขาจะเรียงมึงดูกว่าเขาจะเรียงกล้วย
ดูดูแอปเปิลซะก่อน
เออกว่าเขาจะแกะสลักมือที่จริงเขาจะแกะสลักเป็นรูปหงส์แต่ว่ามันนี่นี่ต้องถ่วงเวลาหน่อย
เอาละค่ะทุกคนก็มาถึงช่วงของการอัปเดตผิวหน้าเรานะจ๊ะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว หก ชั่วโมงค่ะ มาดูที่ความมันก่อนเลยนะคะ ก็เนี่ยมองว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าฉ่ำเงาอะไรน่าเกลียดนะ ก็ถือว่าโอเคปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เลยนะคะถ้าเทียบกับ วันไหนที่แบบแน็กหน้ามันมากๆนะคะอืมแล้วก็ความเนียนเนี่ยอุ้ยนี่คือเนียนดีมากทุกคนรองพื้นคือเนียนดีมากนะคะติดทนคือโอเคเลยแต่ถามว่ามีหลุดบ้างไหมมันก็มีบ้างแหละเล็กน้อยนะคะมีรอยสิวโผล่ขึ้นปะปลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะคะแล้วก็ในส่วนของการทดสอบการติดทนพวกหน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยที่ติดออกไปเยอะไหมอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เลยนะคะในวันนี้คือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใส่ดีไหมแต่ว่าคือเราไปกินข้าวเดี๋ยวก็ต้องถอดอะไรเงี้ยคือแล้วอีกอย่างมาตรการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เข้มงวดแล้วนะคะก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะต้องขออภัยด้วยนะต่อมาค่ะเป็นในส่วนของข้างจมูกเนาะอืมไม่ตกร่องไม่เป็นเส้นนะคะแล้วก็ไม่มีตรงไหนเป็นคราบเลยนะทุกคนคือผิวหน้าเนียนดีมากนะวันเนี้ยคือแบบเฮ้ย เลิศนะโอเคผลลัพธ์ตามนี้เลยค่ะมาค่ะก็ได้เวลาของการสรุปแล้วนะคะกับรองพื้นจาก number seven ค่ะอย่างแรกเลยนะคะแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นขวดขุ่นแบบเป็นขวดแก้วแบบนี้นะคะซึ่งมีความแบบว่าแข็งแรงนะคะไม่กองแก๊งเลยนะคะแล้วก็เป็นฝาปั๊มใช้งานง่ายนะจ๊ะต่อมาค่ะเป็นในส่วนของเนื้อรองพื้นนะคะเนื้อรองพื้นเนี่ยมีความบางเบานะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายสามารถที่จะใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลยนะคะแล้วก็แน็กลืมพูดถึงไปเลยนะคะตอนต้นคลิปในเรื่องของคำเคลมจริงๆเนี่ยอันนี้ของเขาจะมีคำเคลมหนึ่งอย่างด้วยนะที่เขียนไว้ว่าเนื้อรองพื้นบางเบาดุจอากาศซึ่งจริงจ้ารู้สึกได้เลยว่ามันแบบเฮ้ยมันบางเบามันไม่หนักผิวหน้าเลยนะคะไม่ได้ดูโบกหนาไม่ได้อึดอัดเลยนะคะก็ถือว่าเนื้อรองพื้นเนี่ยดีเลยนะคะและมาในส่วนของเฉดสี ชีเข้มแล้วชีโทนเหลืองแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายๆปีที่ผ่านมาไปเล่นหลายรอบแล้วมันก็แบบเอ้ยทำไมเอาโทนสีเข้ามามันแบบ cool tone ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยจนมาแล้วค่ะ Deeply Honey นะคะแน็กใช้แล้วรอดนะคะซึ่งก็แอบเข้มกว่าหน้านิดนึงด้วยนะถ้าแน็กจะใช้ตัวนี้เนี่ยแน็กก็คงอาจทาตัวนี้นะคะแล้วก็หาพวกไฮไลท์อะไรเงี้ยมาแบบว่าใต้ตาหน่อยแบบตรงช่วงกลางหน้าหน่อยนะคะแล้วก็วันนี้ที่แน็กทาเนี่ยแน็กไม่ contour หน้าเลยเพราะว่าสีแบบเข้มแล้วนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่สาวผิวเข้มจดไว้เลยนะคะแล้วก็มาในส่วนของการคุมความมันนี่เลยจ้าสาวหนึ่งแผ่นนะคะไม่ขึ้นแผ่นที่สองก็ถือว่าเฮ้ยคุมมันได้ดีแบบอืมเอ้ยแต่ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้เนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เสียเหงื่อใดๆเลยแบบในเชิงว่าไปทำนั่นทำนี่ที่มันมีกิจกรรมที่มัน advance อย่างเช่นเดินขาว่ายน้ำหรือว่าไปกินปิ้งย่างอะไรเงี้ยคืออย่างคลิปอื่นเราก็จะมีการแบบไปทดสอบบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะคือเราเป็นประจำเดือนด้วยเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบแผนที่จะต้องไปทำนั่นนู่นนี่นะคะก็เลย <laughs> ไปแค่กินข้าวกับเพื่อนเมามอยแล้วก็กลับมาที่บ้านฉะนั้นเนี่ยมันก็คงอาจจะไม่ได้แบบมันเท่ากับเอ่อคลิปอื่นๆอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ต้องดอกจันไว้นะคะว่ากิจกรรมเราไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ในเรื่องของความร้อนอากาศเนี่ยอันนี้ confirm ว่าวันนี้ร้อนตอนที่แน็กกินข้าวอยู่อ่ะแกเคยนั่งแล้วแบบว่าขาเปียกไหมอย่างนั้นเลยแน็กนั่งแล้วขาเปียกคือเก้าอี้เปียกอ่ะ ถ่ายรูปไว้ด้วย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเก้าอี้เปียกอย่างนั้นเลย <laughs> คือแบบมันร้อนแบบมันร้อนอบอ้าวอ่ะทุกคนนะ จริงๆอ่ะที่ร้านอาหารเขาอ่ะจะมีห้องแอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ข้างในอ่ะแน็กว่ามันแสงมันสลัวไปหน่อยนะ เออเราอยากถ่ายรูปอาหารอะไรเงี้ยก็เลยออกมานั่งข้างนอกนะ จริงๆเขามีห้องแอร์นะ <laughs> ก็ นั่นแหละค่ะ เออในเรื่องของความร้อนอันนี้ confirm ว่าเดือนเมษาชีแบบสุดๆนะ อืม แล้วก็ในส่วนของการติดทนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ คือผิวหน้าเนี่ยยังเนียนดีอยู่มากๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ซับหน้าเสร็จไปแล้วเนี่ยแน็กว่ามันมีช่วงหน้าแก้มแล้วก็จมูกเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดเยอะกว่าส่วนอื่นนะ อืม แต่ว่าโดยภาพรวมอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ อ่ะ ฉะนั้นสรุปโดยรวม ไม่ต้องพูดเยอะแน็กว่าดีถูกและดีเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจนะคะ ก็ เชียร์ให้ไปตามนะคะทุกคน ซึ่งแน็กว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะคะกับคนที่ชอบงานผิวที่ค่อนข้างมีความแบบว่าเออบางเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการการปกปิดที่แบบว่า full coverage นะคะ เป็นการปกปิดที่อะตรงไหนที่มีรอยสิวก็คอนซีลเลอร์ช่วยได้ อันนี้เป็นการปกปิดแบบ light to medium ละกันนะคะ ก็จะเน้นงานผิวสวยนะคะ สีสวยงานผิวแบบเฮ้ยแน็กว่างานผิวเนี่ยดีมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองกันได้นะคะ มีขายที่ Boots ค่ะ ไปลองเล่นเนื้อกันเนาะ ส่วนราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยแน็กคิดว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็ยังไงลองเทียบราคาหน้าร้านกับออนไลน์เอาแล้วกันเนาะว่าอันไหนมันคุ้มสุดเนาะ <laughs> โอเค ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันนะ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ อยากจะให้รีวิวตัวไหนหรือว่าใครที่เคยลองพื้น <laughs> ลองพื้น ใครที่เคยลองลองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะ หรือว่ามีตัวไหนของแบรนด์นี้ที่น่าสนใจบอกกันได้นะคะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฮะ ผมเข้าปาก